คลิปนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนหัวปากกากันนะคะ หัวปากกาของเราจะมีแบบ หลายสีหลายแบบนะคะ มีทั้งแบบเออซิลิโคนนะคะ กล่องนี้นะคะก็ซื้อในแอปส้มนะคะ นี่น่ารักมากๆเลย ขายอันละ ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะคะ น่าจะอันละห้าบาทหรือเปล่า หัวปากกาเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบซิลิโคนนะคะ มี สีเขียวนะคะ สีม่วง สีชมพู สีดำ สีเทา สีกรมนะคะ มีเยอะหลากหลาย เยอะมากเลยนะคะ ส่วนหัว อันนี้นะคะก็จะมีเป็น อันนี้เป็นสีใสๆนะคะ แกนก็จะเป็นแบบสีทอง แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ เป็นสีม่วงนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าปลายกุดนะคะ เขาเรียกปลายกุดนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น สีน้ำเงินค่ะ ตามนี้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนสีอะไรดีล่ะ อันนี้ก็คือแบบเดิมๆนะคะ แบบเดิมๆ ติดตัวคู่ตัวมาเลย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสี สีอะไรดี สีใสเหรอ สีม่วงเหรอ สีฟ้าดีกว่า แต่เราว่าม่วงมันเข้า กัน เปลี่ยนเป็นม่วงดีกว่า เปลี่ยนเป็นม่วงแล้วกันนะคะ ทุกคน โอเค ไม่ใช่ม่วง ชมพู ชมพู โทษที นะคะ เป็นตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราก็เอาน้องลงมาก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะคะ นี่ เราก็จะหมุนแบบนี้ หมุนเปลี่ยนง่ายมากๆเลย นี่ ก็น้องก็จะมีแบบเกลียวเกลียวแบบนี้นะคะ เวลาเราจะเอาใส่ ก็ใส่ให้ตรงๆนะคะ ใส่ลงไปตรงๆแบบนี้เลย แล้วก็หมุน ปึ๊บนะคะ หมุนแบบไหน หมุนให้ ตึงมือนะคะ ไม่ต้องแบบหมุนแน่นมากนะคะ หมุนแน่นมากไปเดี๋ยวเกลียว ตัวเนี้ย มันจะหลวมนะคะ ต่อไปมันจะหลวม แล้วก็ ดินสอของเราอาจจะพังได้นะคะ จะไม่คุ้มค่านะคะ อันนี้คือเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ารักมากเลย ไหนเราลองมาเทสดูสิคะว่า เป็นจังไดนะคะ เอา อันนี้ละกัน Procreate เลือกกันนะคะ เป็นซึมเหรอ ซึมบางเหรอ ทาสีไหม เอาวาดดีกว่านะคะ วาดนะคะ อันนี้แหละ ลองดูว้าว แล้วก็แรงเงาสิคะ อันนี้คือเบานะคะ แล้วก็ลองกดหนักๆ โอ้ โอเคอยู่นะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นแบบจางนะคะ แรงเงาได้ สวยเลย สวยเลยนะคะ แบบจางนะคะ เร่งสุด โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะ ใช้ได้ค่ะ อันนี้ก็คือสรุปแล้วผ่านนะคะ ก็คือสามารถสั่งซื้อได้นะคะ ขายไม่แพงนะคะ หัวนี้นะ เป็นหัวปากกาแต่งนะคะ ถ้าเกิดเราใส่เข้าไปแล้วแบบมันจะดูแบบไฮขึ้นมาทันทีนะคะ ดูแบบเหมือนโปร เหมือนรถที่เราซื้อมาแล้วมันได้แต่งอะค่ะ นี่เลย ก็จะดูน่ารักปุ๊กปิ๊กแบบนี้นะคะ ใครชอบก็สั่งซื้อได้ทางช่องเราเหมือนกันนะคะ อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ เราไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ สั่งได้เลยนะคะ